สวัสดีค่ะ วันนี้คุณบุญยุจะไปไหนคะ
จะไปเก็บแตงค่ะ
ปลูกไว้ตอนไหนคะ
ไป
พร้อมนะคะ พร้อมดูชุดนะคะ ดูชุด ธรรมชาติแล้วเนาะ อันนี้เราจะไปเก็บแตงโมกันนะคะ เราไม่ได้ปลูกไว้หรอกค่ะ แต่เราจะไปเก็บ
แม่งเขาพวกนี้ต่อยลมเบิด
เก็บแตงโมกันค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้นะแตงโมนี่นะ ไม่ให้ก็ซื้อเอาซื้อเอาไม่ให้ก็ขายเออไปใส่ น้อยไปใส่นี่แม่ลงไปนี่แม่อย่า
ขอผิดทางผิดทาง ผิดทางนิดหน่อย หอดปลาแตงโมกันนะ
ใหญ่มันแข้งเนื้อรถนี่มันสิปวด โอ้บักตอมันมาเกี่ยวหญ้าสิบ่
ทางวิบาก
โอ้มันมีหอยรถไปแล้วนี่ยังไงนี่
ฝนตกแห้ง
คอนเกียร์ในเด้อ
ฝนตกแห้ง
ไปเลยครับลูกพี่ได้เลยครับ โอ้ยตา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 ย มันเดี๋ยวแตงมาได้บ่นี่
โอ้ใจเย็น
โอ้ยเนาะ ทำไมเป็นแบบนี้เนาะ
ๆไปทางไหน
ไป เอ้ย ไปละไปไปไปแม่ครับไปครับ โอ้โหข้าวสวยล้มเลยค่ะข้าวสวยล้มเลย
โอ้สุดยอดเลย ดียัง
เออ รถพี่อามันยังกล้าเรียนดิ ไปแล้วครับไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหนมองไม่เห็นเลย เอออีเมียอีพออีพออีพออีเมียเออไปไปไป เออ หญ้าเราก็สวยนะคะหญ้าเราก็สวยกินทุกวันก็โป่งขึ้นทุกวัน
โอ้ดูทางค่ะ
อ้าวทำไมจะไปได้โน้ตแอบไปทางนั้นแล้วก็ให้รอลงทางนี่คอยไปถอนเกียร์
ลงหน้าบ่
บ่ลง ยำ เอ้ย เออ
ไปทางไหนต่อครับ โอ้ my god
คือพอขึ้นไปเท่านั้นนั่น ไปไปไป ขึ้นบ่ได้หรอกนี่ไปนี่ละ ขึ้นได้อยู่บ่
โอ้
ลงอยู่เด้อเอิดอึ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 ดน่าเลยจ้อย ไปเลยครับไปเลยครับฝั่งมูลแม่น้ำมูล แม่น้ำมูล
โอ้บ้านแกไม่
มุ่งหน้าสู่สวนแตงที่ปลูกไว้3 เดือนก่อน
โอ้เรามองเห็นป่าแตง
อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นป่าฟักทองป่าบักอึค่ะป่าบักอึไม่ใช่ป่าแตงนะ
แต่มาปลูกแบบนี้
อันนี้กินรอบหลังค่ะ อันนี้ <laughs> มันยังไม่มัน <laughs> เฮ้ยหนูมันไปได้บ่นั่น ได้ไม่ได้ก็ต้องได้นะคะมาขนาดนี้แล้วไปเลยค่ะ โอ้ยมาอึ คือลงสมัยแบบนี้ ไอ้จุดอืดอืดอืดพูนป่าบักอืดฉันปลูกไว้ มีใครนอนอยู่ไหมคะ ได้ยินฉันพูดไหม มุ่งหน้าสู่ป่าแตงค่ะ
ตอนนี้ออกจากสวนแล้วนะคะ ป๊าด ได้บักหลาย ป๊าด อ่ะ ดูหน้าคนได้แตง <laughs> ไปกลับบ้าน รู้สึกยังไงบ้างคะ หลังจากที่เก็บแตงโมแล้ว